นะ จับไว้แค่นี้แหละคอยประคองไว้จับมือเดียวก็ได้ถ้ามันจะได้ไม่เมื่อยเอาจนจบเลยเด้อ
ขอเสียงปรบมือให้น้องม.2
อาจารย์ครับ stop ไว้เลย
หน่อย
stop ไว้เลยครับ
พอกดเสร็จก็กดตัวนี้อีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับผม
การละครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้
ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์ป่ามากมายหลากหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกัน แต่ทว่าป่านี้กลับมีความลับ
ความลับที่ว่านั้นก็คือ สัตว์ในป่าชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน และมีความเห็นไม่ตรงกัน พวกเราคือฝูงแรด แรดมีทั้งหมด 4 ชนิด วันนี้เราจะมาแนะนำแรดทั้งหมดทั้ง 4 สายพันธุ์ สายพันธุ์ที่ 1 แรดมีความน่ากลัวข้างในและสุขุม เขามีชื่อที่เรียกว่าแรดเงียบ แรดชนิดที่ 2 เขาเรียกว่าแรดอัปเกรด แรดชนิดที่ 3 ฉันเอง มีความสวยและความน่ารักเป็นเอกลักษณ์ในตัว ชนิดสุดท้าย นางพญาแรด พวกเราภูมิใจที่ได้เกิดเป็นแรด น่ารักมากเลยนกน้อย บินมาบินมาฉันพร้อมจะกินพวกนายแล้ว
ทันใดนั้นฝูงแรดก็ได้กระโจนเข้าหาลูกนกและกินลูกนกของแม่นกทันที
ตายซะตายตายไปเถอะลากมันมาลากมันมาลากมันมา ตายซะ ไม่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  ไม่เอาหรือไง
แน่นอนจริงเดียวเลย
ลืมน้ำตา ลืมน้ำตาลืมน้ำตา ไม่รู้จักเตรียมน้ำตา
น้ำตา ป้าน้ำตาเป็นกระปุกเลยไหม
น่าสงสาร ปลอบเมียกันสิ กูบอกปลอบ ทำอะไร ติดงานหรือเปล่ามึง บินบินไป ไปไป ไม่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 
เอาจั่งซี้บ่ ย้ายบ้านย้ายเมืองไปตั้งหม้องอื่นดีบ่
แม่นแม่นแล้วโตส่ำนี้เฮาไล่ฝูงแรดไปบ่ได้ดอก
ร้องไห้อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม A D Every little thing it's gonna be alright. About a thing gonna be alright. On me, my with the rising sun, here is the bird, by my doorstep, singing sweet song of melodies pure and sure, saying, this is my message to you. Sing.
Every little thing is gonna be alright. About a thing. 'Cause every little thing is gonna be alright. Good morning. Smile with the rising sun. Three little birds fly my doorstep, singing sweet song of melody pure and sure, saying, this is my message to you. About a thing, 'cause every little thing it's gonna be alright. Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. About a thing, it's gonna be alright. โอเคละ About a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Don't worry. ประชุม ประชุม ประชุม
ด้วยเหตุที่นกเหล่านี้ชอบขัดแย้งกันเป็นประจำอยู่แล้ว พวกมันจึงไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของนกทั้งสองตัวที่ออกความคิดเห็น ทำให้ไม่มีใครเตรียมรับมือกับแรดตัวนั้นเลย เมื่อไม่มีใครเห็นด้วย นกสองตัวนั้น
หมูมาหมูมา
จึง พากันไปอยู่บนต้นไม้บนหน้าผาทำให้ปลอดภัย
นายตัวเล็กมากเลยนะ
วันรุ่งขึ้นแรดฝูงเดิมก็กลับมา คราวนี้มันได้กินพ่อนกกับแม่นกและนกทั้งฝูงตาย
ตายแน่ ไป ลากมันมา ลากมันมานี่ลากมา ลากมาใช่แล้ว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่ตั้งมั่นอยู่บนความไม่ประมาทย่อมรอดพ้นจากภัยพิบัติ